ก็บอกหลังอ่ะเคยทักทายกันแต่หลังอ่ะลืมจำยังจะลืมบ้านไอ้ติ๊กอยู่เลยไอ้ติ๊กที่มันตายอ่ะที่กูสร้างอ่ะ
เออกูจำไม่ได้จริงไหม
ที่กูสร้างอ่ะเพราะว่าหลังไปนอนแล้ววันนั้นอ่ะหลังเคี้ยวหมากฝรั่งมาบอกเฮียยังมาบ่นไหมเฮียกูไม่ได้ แปรงฟันนี้เคี้ยวหมากฝรั่งแล้วกัน
โอ้โห
มกไดย่าอยู่
จำเอ้ยถ้ายอมรับเลยถ้ากู
มึงมกไดย่าอยู่มึงคุยกับกูอยู่กูนั่งอยู่ก็ไปโป้งออกมาตอนนั้นเปิดเทอมใหม่ๆ
ถ้ากู
เอาน้ำเปล่าเอาน้ำเปล่า
ไปบ้านเพื่อนอ่ะ ถ้าไปบ้านเพื่อนอ่ะกูจะ เคี้ยวหมากฝรั่งไม่แปรงฟัน
ถึงไปถึงจำหลังช็อตนี้ได้เนี่ยก็พยายามเล่าให้หลังฟังว่าเรื่องจริงหลังเคยคุยกับกวดอยู่
กู เออ ไอ้ต้นก็บอกเลยพอมัน
มันรู้จักกวดดี
ไม่ค่อยเข้าสังคมไม่ค่อยไปทัวร์ไหนยังไงไอ้ต้นอ่ะ
แล้วก่อนจะออกเนี่ยกูใส่ลูกฟูกสีดำ ใส่ลูกสีดำแล้วกูโอ้โหมาก่อนแล้วมันมีคนนึงนะถือซามูไรจะมาฟันกูใครวะพอมันเห็นกูมันถึงเดินกลับ
อืม ใคร
ไอ้แสบ
แสบไหน
เราเนี่ยไอ้แสบ80เนี่ยเมื่อก่อนอยู่วัดสน
เหรอ เหรอ
มันเด็กแกงร้อนรุ่นน้องกูปีนึง
โอ้โหเหี้ยแสบนั่งเหี้ยนะกูบอกเลย
หน้าแม่งเหี้ยกูเห็นกูมองเอาเหี้ยนี่มันเด็กห้อง3มันเด็กสีเหลืองนี่หว่ามันเห็นกูปุ๊บมันก็หยุดไงมันก็เดินกลับไอ้โป้งก็อยู่นั้นน่ะไอ้โป้งไอ้ม่วงอยู่งั้นน่ะแต่ตรงนั้นกูอยู่สมุดอยู่แต่กูใส่
อืม
ฟูกดำขาม้าหน่อยไง เหมือนพวกปกทอะไรเงี้ย
อืม อ๋อ
ประมาณนั้นน่ะใส่เสื้อขาวไง
อ๋อแต่
ทำได้แสบรู้จักกู
ขอเล่าเรื่องเพื่อนต้นหน่อยเพื่อนต้นก็ไม่ค่อยได้เจอ
ไม่ค่อยสังคมไม่ค่อยสังคมแต่บอกแต่จริงๆแล้วมันอยู่แถวบ้านกูนะ
ไม่ค่อยสังคม ไอ้ต้นกับไอ้เหน่งรุ่นกูนะ
ไอ้เหน่งหายไปเลยนะ
แม่งไม่เอาสังคมไม่เที่ยวคอนเสิร์ตไม่ไปไหนไม่อะไรยังไง
ไอ้เหน่งอยู่ไหนเจอไหม
ไม่เจอ
เหน่งยังไม่เจอ
แต่ยังอยู่
ยังอยู่ดีอยู่นะ
ยังอยู่แต่ไม่
เหน่งนิสัยดี
โทรชวนรวมตัวก็เอาเลย
ถ่ายดูเลยไอ้เหน่งเก็บปี4ตอนปี
เออ
37มันเรียนบ่ายแหละกลับกับกูทุกวันอะกลับไปที่
อืม
ยืนเบาแก้วยืนสองคน4 ทุ่มแล้วไอ้เหี้ย ไอ้เล็กไปเสพไปได้เล็กไปเสพยืนกันอยู่พกมีดกูพกยาวอยู่ไอ้เหม่งพกแค่นี้อะใส่ชอบกูเลยไอ้เหน่งเก็บปี4ห้องกูเลยเก็บ
อืม
เฮ้ย147หน่อยเหน่ง แม่งปิดไฟมืดมาเลย147ทำไมมันมากันวะ <laughs> มึงมาเหมือนแบบก็ค่อยไหลมานะเว้ยแต่ปิดไฟเว้ยสักพักแม่งกระโดดลงมาสองคนแม่งถือมีด
อืม
วิ่งมาข้างรถเว้ยแม่งเหมือนในสงครามเลยหลัง
เหรอ
สินบางแค
อืม
กูชักเลยฟึบกูชักเลยฟึบเน่งไปไปสองคนกันเนี่ยเขาไปฟันมันเห็นพวกกูอ่ะมันก็กระโดดขึ้นรถด้วยฟันกันฟันกันฟันกันกระโดดตอนนั้นน่ะ
กวส อืม อื
กวส 147เล่นกันบ่อย
ม แต่ที่บอกไอ้เหน่งมันไม่ค่อยออกนอกเส้นทาง
กลับห้องกูบ่อยถามดูเลยเรื่องเนี้ยเจอจำได้ป่ะบอกจำได้
กลับบ้านอย่างเดียวแต่มันแก่แล้ว
เหน่งรุ่นเดียวกัน
ก็คือดูหน้ามันดิก็หน้าเหมือนมึงอะแก่แบบ
แต่หน้ามันแก่ หน้ามันแก่
เอออ่ะขอพูด
ไอ้เหน่งเนี่ยมาจากช่างอุด
ใช่หนึ่งมาทั้งอุดคือเราขอพูดเรื่องไอ้ต้นนิดนึงไอ้ต้นเนี่ย
ต้นนี้ราศิษย์เก่าเนี่ย
ต้อง ราศีเก่าไอ้ต้นเขาก็อันนี้พูดถึงเรื่อง ไอ้ต้นช็อปหลุด